ผิดคิว
อ้าวเฮ้ย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะว่า
นั่นน่ะสิ
คู่ต่อไปจะเป็นพี่พุทธกับพี่มาร์ช
เอ้ย
ฟังเพราะๆไปแล้วนะมาฟังแปลกๆบ้างนะครับผม
ต้องช่วยกันร้องต้องช่วยกันร้อง
ช่วยด่วนเลย
เฮ้ย เชื่อว่าเพลงนี้ร้องกันได้ทุกคน เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอจึงดำดำ โอ้แม่งามงามดำเป็นดินสอขนาด2 ปีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่ดี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำจนแขนก็ทันไม่ใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโล ไม่ทำให้เธอโมต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ ถ้าเอาเธอมาแยกออกแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย ว่าไง แต่ดูรวมๆแล้ว ไม่ต้องมาเกินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไหมเธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่รอเลียนไป จริงๆแล้วมันกลับไปเธอ จนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอและโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเอ่ยว่าไงอะนก มีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเกินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเส ก็ขอต้อนรับเข้าสู่งานวันเด็กนะฮะ เดี๋ยวต่อไปพี่มาร์ชจุฑาวุฒิจะโชว์แรปครับผม
นึกก่อน
มันทำไม
มันทำไม
แบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตทำไมน้ำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตทำไมน้ำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตทำไมทำไมทำไม และทำไมและทำไมพอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปนะอยากจะได้แอบ
โอ้โห
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับทีเล็กคนสวย
มากครับขอบคุณมากครับ
จัดเต็มมาก <coughs> ไหนบอกว่าจะเต้นด้วยกันไง โอเค
เอาจริงๆเมื่อกี้ก็ฟังแปลกๆมาแล้วเนาะ
ครับผม ครับอ๋อขอบคุณสำหรับดอกไม้นะฮะอันนี้ไม่ได้ขโมยมาจากแจกันข้างๆใช่ไหมฮะไม่มีขอบคุณมากครับโอ้นี่ห้อยฝาโออิชิมาด้วยนะฮะ นี่ summer นี้ขอให้พี่ได้ซูโม่ทองคำยักษ์นะครับผมว้า ของเราก็จะเป็นโชว์ที่แบบ ดูเละเทะนะ
ขั้นความเป็นมืออาชีพเขาเรียกว่าขั้นความเป็นมืออาชีพ
ครับผม ผิดหวังไหมฮะเจอเราสองคน งั้นฟังอีกเพลงหนึ่งไหมฮะ ว่าได้ไง ไอ้ท่าเต้นอะไรเมื่อกี้นี้เนี่ยเดี๋ยวต้องยกความดีความชอบให้กับโคโรกราฟ
นี่ choreograph ของเราเนี่ยกำลังจะขึ้นมาโชว์เพลงต่อไปด้วย
ถูก
เป็นนักเต้นมืออาชีพ
เขาจะมีการแบบฉีกขาตรงนี้แล้วก็กระโดดลงไปตรงนี้ก็เคลียร์พื้นที่ให้พี่แกด้วยนะฮะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับไป
อ่า